ปราสาทราชวัง สร้างวัด ซื้อพื้นที่ขอให้โยมมีที่สมบัติพักสถานเรือนชานบ้านช่อง ห้องหอสร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์และในการนี้สร้างพระก็เป็นที่สิ้นทุกข์สุขให้สุขเกิดขึ้นแก่จิตใจของญาติโยมก็ขออานิสงส์แห่งบุญญาบารมี ทานมัยศีลมัย ภาวนามัยที่อาตมาเคยสร้างมาอย่างดีแล้ว กับพร้อมคณะหมู่สงฆ์ที่ได้สร้างกันมาเป็นอย่างดีก็ของญาติโยมด้วยมาหลอมรวมมาเป็นเดชมาเป็นเดชะมาเป็นพระปัจจัยหนุนเนื่องให้ชีวิตครอบครัวของญาติโยมที่อยู่รับพรก็ดีที่จากไปแล้วด้วยใจก็ดีมาด้วยใจขอกุศลจงติดตามไปให้กับญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่มาออกโรงทานการกุศลทุกผู้ทุกท่านที่มาด้วยน้ำพักน้ำแรงก็ขอจงกลับกลายเป็นกุศลผลบุญบุญกุศลก้อนใหญ่ให้ญาติโยมนั้นหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเกิดเป็นบุญญาบารมีให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติอันไม่ไกลนี้ทุกคนทุกท่านสิ้นกาลละนานเถิด